สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกันน้ำบอยนาเกลืออยู่กับผมบู๊ดดี้ซังอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะพาไปไต่อารีนาอีกเหมือนเดิมนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอเอ เอเอ ไปฮะลุย ผมปงแล้วฮะ สายหยอดแห่งยุคสมัย
วันนี้เป็นวันตายของเจ้า ข้าจะมาฆ่าเจ้าเพราะเจ้าฆ่าพ่อข้า ที่ข้าฆ่าพ่อเจ้าเพราะพ่อเจ้าอะมาฆ่าพ่อข้า พูดมากเสียเวลา ไม่โดน นี่ก็ไม่โดน หวิดโดนขนจมูก เจอนี่หน่อยพันปักษา เจ้าฆ่าพ่อข้าทำไม รับนี่ไปซะ ดัชนีโกปิโก้
แบบนี้ผมว่าเราจะ
ไอ้ควายยิงไม่โดน
สบายๆนะเนี่ย
ทำไมต้องมาฆ่าพ่อข้าเฮ้ย
ไม่ซีเรียสนะเนี่ยแบบเนี้ย
ที่ข้าฆ่าพ่อเจ้าเพราะพ่อเจ้าจะมาฆ่าพ่อข้า ถ้าพ่อเจ้าไม่ฆ่าพ่อข้าข้าคงไม่ฆ่าพ่อเจ้า
โอเคฮะ
แต่พ่อเจ้ามาฆ่าพ่อข้า ข้าเลยต้องฆ่าพ่อเจ้าพลังดัชนีโกปิโก้
ไม่เหนื่อยอะไรนะ
เฮ้ย
ฉลุยฮะฉลุย ไปฮะลุยต่อเลย เจอ ผมจะรูดนะทุกคน รูดเพื่อประสิทธิภาพในการชนะนะเพิ่มการชนะจาก 50 เป็น 75 มันก็ยังดีอ่ะ ผมคิดว่ามันก็ยังดีนะโอเคนะหวังว่าคนเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบนะ สำหรับการลงคลิปแนวใหม่ <laughs> จะได้ไม่เบื่อกันนะทุกคน ไปลุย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  เอ้าเวรกรรมแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
ดีนะ อย่างน้อยก็ฆ่า7 ดาบไปก่อนนะดับเบิลโอ7 ดาบไปก่อน
แทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันเอ๊ะ
นะ ฆ่าไปก่อนซิบี้ซีดนี่ตัวแสบเลยเนี่ยตัวแสบ ตัวปวดเลย ผมลืมบอกทุกคนเมื่อผมไต่ลงมาจาก 3,500 นะ ผมไม่มีเวลาเล่นเลย คิดว่าจะลงมาไม่ทันซะแล้ว ลงมาทันแล้วจะได้ไม่ตกอันดับ จะได้ไม่ตกแรงลงไปอีก ผมเด้งไป 3,500 ฮะ ไม่มีเวลาเล่นถลายลงไปนู่นเลย เอาให้เราไหวก็พอแล้วเนาะไม่ฝืนนะ อ้าวเวรกรรมแล้วตายดิรอบนี้จะเหลือเลย
ปั้นนี้ไงนี่
เวรกรรมเวรกรรม
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้นะ
แทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันเอ๊ะ พลังแห่งดาวพุธ หมอกวารี
อ้าวดับเบิลโดตายแล้วก็โอเคแล้ว
โอ้ย
พลังเยอะกันเหลือเกินนะยะหล่อน
เอาไปมาจะชนะแล้วเนี่ยไม่แพ้แล้วดิ
เคยปฏิญาณเอาไว้เมื่อครั้งรวบรวมกำลังพลว่า ฉันจะอยู่และตายเคียงข้างคนของฉัน นั่นคือเป้าหมาย
เต๋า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 ลูกเต๋าใจเย็น เอ้ย
ไปคุยกับลากมะม่วง
เมื่อกี้รูดไม่ติดนะเหลือนิว โอ้ ชนะฮะชนะ เย่ดีนะมันติดใจไงฮะ เจ็ดดาบก็ติดใจ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม